และในเคสจำนวนมากนะคะ ก็พบว่าภูมินั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมีอยู่ไม่ถึง 6 เดือนด้วยซ้ำไปค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ มีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่เชื่อว่าถ้าหากว่าติดโควิดว่าเคยป่วยเป็นโรคโควิดแล้ว ร่างกายจะมีภูมิต้านทานตามธรรมชาติ ไม่จำเป็นต้องรับวัคซีนป้องกันโรคโควิด แต่ความเชื่อนี้นะคะ เป็นความเชื่อที่ผิด เพราะมีการยืนยันจาก WHO หรือองค์กรอนามัยโลก และ CDC ศูนย์ป้องกันและควบคุมโรคติดเชื้อแห่งอเมริกานะคะ ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเคยติดเชื้อโควิดมาแล้ว เคยป่วยเป็นโรคโควิดมาแล้ว แต่คุณก็ยังต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ เป็นเพราะอะไรเรามาฟังกันในคลิปนี้นะคะ เหตุผลที่คุณต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ถึงแม้ว่าจะเคยป่วยหรือว่าเคยติดเชื้อโควิดมาแล้วนะคะ 1นะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากติดเชื้อแล้วนะคะ ร่างกายจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา แต่ภูมิคุ้มกันนั้นนะคะ ก็เป็นภูมิคุ้มกันเพียงชั่วคราว ภูมินั้นนะคะ จะสร้างขึ้นอยู่ประมาณ 3-6 เดือนเท่านั้นค่ะ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆ และ2นะคะ การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดจะช่วยป้องกันคุณจากการติดเชื้อซ้ำและการติดเชื้อตัวอื่นที่มีการกลายพันธุ์ ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ การที่เข้ารับวัคซีนนะคะ จะช่วยสังคมในภาพรวมให้การติดเชื้อน้อยลงค่ะ หรือกลายเป็นศูนย์ในที่สุด เพราะในความจริงแล้วนะคะ แพทย์ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเมื่อติดเชื้อโควิดแล้วร่างกายจะมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติได้อีกนานเท่าไหร่นะคะ แต่จากการศึกษาจำนวนมากนะคะ ก็พบว่าภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติไม่ได้คงอยู่ตลอดไปค่ะ และในเคสจำนวนมากนะคะ ก็พบว่าภูมินั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมีอยู่ไม่ถึง 6 เดือนด้วยซ้ำไปค่ะ ขึ้นอยู่ว่าติดเชื้ออย่างไร แล้วก็ติดเชื้อเมื่อไหร่ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าคุณจะเคยป่วยหรือเคยติดเชื้อโควิดมาแล้ว ก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้คุณนะคะ ปลอดภัยจากเชื้อนั้นตลอดไปค่ะ และนอกจากนี้แล้วนะคะ การกลายพันธุ์ของเชื้อโควิด ซึ่งในปัจจุบันนี้เชื้อโควิดกลายพันธุ์เร็วมากสาเหตุนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ผู้ที่แม้จะเคยติดไวรัสโควิดแล้ว ยังต้องฉีดวัคซีน เพราะผลจากการทดลองโดยนำเลือดของผู้เคยติดเชื้อโควิดแล้วนะคะ มาสกัดแอนติบอดี จากเลือดของผู้ป่วยนะคะ มาทดสอบกับไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่ ผลปรากฏว่าแอนติบอดีนั้นใช้ไม่ได้ผลค่ะ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่าจะเคยติดเชื้อจะเคยป่วยเป็นโควิดมาแล้ว ก็ยังสามารถติดเชื้อได้อีก ซึ่งเป็นเชื้อสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยติดมาก่อนค่ะ และในทางตรงกันข้ามนะคะ จากการศึกษานะคะ ก็พบว่าวัคซีนที่ได้รับการรับรองแล้วในสหรัฐอเมริกานะคะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้มากกว่า 6 เดือน ซึ่งอาจจะเป็นปีหรือหลายปีนะคะ และผลจากการวิจัยนะคะ ก็พบว่าวัคซีนมีความสามารถในการคุ้มกันไวรัสสายพันธุ์ใหม่ๆได้ดีอีกด้วยค่ะ โดยวัคซีนจะกระตุ้นให้ร่างกายสร้างแอนติบอดี หรือทางการแพทย์นะคะ เรียกว่า Polyclonal Antibody Formation ค่ะ สารนี้จะไปทำลายหนามโปรตีนของไวรัสโควิดได้ ดังนั้นนะคะ การฉีดวัคซีนนะคะ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่าไวรัสยังคงสามารถกลายพันธุ์ได้อยู่นะคะ ในปัจจุบัน แล้วก็กลายพันธุ์เร็วมากๆด้วย การมีแอนติบอดีในร่างกายจะทำให้มีความสามารถในการไปกำจัดหนามโปรตีนของไวรัสโควิดสายพันธุ์ต่างๆ จึงมีส่วนช่วยอย่างมากในการลดการติดเชื้อค่ะ และในภาพรวมจากการศึกษาวิจัยนะคะ ในปัจจุบันก็พบว่าการได้รับวัคซีนถึงแม้ว่าจะรับไปเพียง1โดสก็ช่วยให้ร่างกายนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดตามธรรมชาติจากการติดเชื้อค่ะ ก็ทำให้ร่างกายนะคะ มีภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าภูมิคุ้มกันที่เกิดตามธรรมชาติจากการติดเชื้ออย่างมีนัยสำคัญ และนอกจากนี้นะคะ ยังพบอีกว่าสำหรับผู้ที่เคยติดเชื้อแล้วนะคะ เมื่อเข้ารับการฉีดวัคซีน 1 โดสนะคะ พบว่ามีระดับภูมิคุ้มกันที่สูงกว่าผู้ที่ไม่เคยติดเชื้อเลย แล้วเข้ารับวัคซีนถึง 2 โดสค่ะหรือพูดง่ายๆก็คือทั้งภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่เกิดจากการติดเชื้อ และภูมิคุ้มกันจากวัคซีนสร้างนะคะ สามารถสร้างภูมิคุ้มกันในการติดเชื้อได้ทั้งคู่ แต่ผลการวิจัยนะคะ พบว่าภูมิคุ้มกันที่ได้จากวัคซีนให้ผลการคุ้มกันที่ยาวนานกว่า ดังนั้นนะคะสำหรับผู้ที่เคยติดเชื้อเคยป่วยด้วยโควิดแล้ว จะมีความปลอดภัยมากกว่า ถ้าหากว่าได้รับวัคซีนเพิ่มเข้าไปอีกนะแทนที่จะใช้เพียงภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ในการป้องกันโรคระยะยาว และจากการศึกษาล่าสุดนะคะ วัคซีนป้องกันโควิด นอกจากจะช่วยป้องกันการติดเชื้อแล้ว ยังช่วยลดความรุนแรง ถ้าหากว่าติดเชื้อแล้วมีอาการป่วยแต่การรับวัคซีนสำหรับผู้ที่ติดเชื้อหรือเคยป่วยเป็นโควิดนะคะ ให้เว้นระยะห่างจากการติดเชื้ออย่างน้อย 3 เดือน ซึ่งถ้าหากว่าทุกคนร่วมมือกันนะคะ ในการรับวัคซีน ภาพรวมในระดับสังคมก็จะมีการติดเชื้อน้อยลง หรือทำให้การระบาดเป็นศูนย์ได้ในที่สุดด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ การเข้ารับวัคซีนป้องกันโควิด จึงเป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ ที่จะช่วยป้องกันการระบาดของเชื้อนี้ให้น้อยลงถึงแม้ว่าจะเคยติดเชื้อแล้ว เคยป่วยด้วยโควิดมาแล้ว การเข้ารับวัคซีนเพิ่มก็ไม่ได้ทำร้ายหรือว่าทำให้คุณเจ็บป่วย แต่วัคซีนนะคะจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันให้คุณ แล้วก็จะช่วยปกป้องคนที่คุณรักที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะ ถ้าหากว่ายังคงมีความกังวล ยังลังเล ยังไม่มั่นใจในตัววัคซีนนะคะ อยากให้หาข้อมูลเยอะๆ แล้วก็ประเมินผลดีผลเสียจากการรับวัคซีนนะคะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยวัคซีนหลายๆยี่ห้อก็ได้ถูกพัฒนาขึ้นเรื่อยๆค่ะ และการที่เราจะหยุดการระบาดของโรคนี้ได้ ก็คือการที่ทุกคนนะคะมีภูมิต้านทานต่อโรค เราจะผ่านวิกฤตโรคระบาดครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย